แสงเทียนไหวระริกระเบิดดังเปรี้ยประเบาๆชายหนุ่มในชุดสีนิลลืมตาขึ้น ดวงเนตรกระจ่างใสของหญิงสาวปิดอยู่ขนตายาวทอดเงาจางๆภายใต้แสงไฟอบอุ่น ทั้งที่ยังไม่ถึงฤดูบุปผาอากาศกลับเหมือนมีกลิ่นหอมของดอกเหอฮวนแผ่กระจายอยู่ ฐานไถจิ้นคล้ายสัมผัสถูกพิษกระทันหันประหนึ่งเพิ่งตื่นจากฝันหลีซูซูถูกเขาผลักออกทันใดนางบีบนวดไหล่และช้อนตามองไป สีหน้าของฐานไถจิ้นเปลี่ยนแปรยากคาดเดา เขาตระหนักว่าตนเองทำอะไรลงไปยามนี้จึงมิอาจกลบเกลื่อนได้อีกแล้ว อีกทั้งเขายังไม่สามารถโต้แย้งได้หลีซูซูไม่ได้พูดอะไรนางจ้องมองเขาเงียบๆเวลาเช่นนี้นางอยากฟังเหลือเกินว่าฐานไถจิ้นจะแก้ตัวอย่างไร เขาไร้อารมณ์ความรู้สึกมาแต่กำเนิด บางทีแม้แต่ตัวเขาเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความหวั่นไหวเมื่อครู่นี้หมายความว่าอะไร ดังคาดหลีซูซูราวกับเห็นไอน้ำแข็งเย็นเยือกแผ่ออกมาจากในดวงตาของฐานไถจิ้นอย่างรวดเร็ว เขาพูดเสียงเย็นว่าเจ้ายั่วยวนเราหลีซูซูพูดอะไรไม่ออกไปชั่วขณะ นางยังไม่เคยเห็นคนที่ปัดความผิดให้ผู้อื่นได้อย่างเป็นธรรมชาติเช่นนี้มาก่อน ข้าให้โอกาสเจ้าเลือกแล้วหลีซูซูพูดอย่างขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ฐานไถจิ้นเจ้าโรคประสาทกำเริบหรือไร ฐานไถจิ้นหลุบตาลงลูบริมฝีปากตนเอง อาจเพราะความรู้สึกที่หลงเหลืออยู่บนนั้นทำให้เขาไม่สบายใจ เขาจึงลดมือลงกลบเกลื่อนอาการอย่างรวดเร็ว เราไม่มีความรู้สึกอะไรทั้งนั้นลูกไม้พวกนี้ของเจ้าใช้ไม่ได้ผลแม้แต่น้อย เราไม่มีทางให้เจ้าไปพบท่านย่าของเจ้า และไม่มีทางปล่อยเจ้าออกไปเจ้าถอดใจเสียเถอะ ไม่รู้ว่าเขาพูดมากมายเช่นนี้ให้นางฟังหรือพูดให้ตนเองฟังกันแน่หลีซูซูมองเขาด้วยสีหน้านิ่งเฉยก่อนจะยกขาหมายจะลงจากเตียง ชอบเล่นละครถึงเพียงนี้เจ้าเล่นไปผู้เดียวให้พอใจแล้วกัน หยุดนะเขาพูดขึ้นทันทีเจ้าจะไปที่ใดหลีซูซูตอบในเมื่อลูกไม้พวกนี้ของข้าล้วนไม่ได้ผลข้าก็จะไม่เสียเวลาอีก ปล่อยข้าจะไปนอนเจ้าไม่นอนแต่ข้าจะนอนหลีซูซูกลับไปนอนบนตั่งเล็กของตนเองพลางหลับตาลงไม่นานนางก็ได้ยินเสียงสวบสาบจากบนเตียง โกอี้พูดขึ้นว่าฐานไถจิ้นมา ตั่งเล็กของนางอยู่ห่างจากเตียงมังกรไม่ไกล ฐานไถจิ้นไม่รู้เป็นบ้าอะไรจวบจนบัดนี้ยังไม่จัดหาที่พักเป็นเรื่องเป็นราวให้นาง คนอื่นไม่กล้ายุ่งเรื่องของฐานไถจิ้นอยู่แล้วจนถึงตอนนี้หลีซูซูจึงได้แต่พักอยู่ในตำหนักของเขา โกอี้รายงานต่อเขากำลังมองท่านอยู่หลีซูซูย่อมรู้อยู่แล้ว เขาอยู่ใกล้ถึงเพียงนี้สายตาเหมือนใยแมงมุมที่เหนียวเหนอะชวนให้คนอึดอัดไปทั้งตัว นางมิใช่ว่าจะหลับลงจริงๆสักหน่อยย่อมต้องรู้สึกได้ เขาเข้ามาใกล้แต่กลับไม่พูดจาสถานการณ์พลันเงียบงัน สำหรับหลีซูซูสายตาที่ทำให้คนหายใจไม่ออกเช่นนี้ยากจะรับไหว จริงๆนางแกล้งนอนจนขนลุกซู่ไปทั้งตัวในที่สุดก็ทนไม่ไหวจึงลืมตาขึ้น เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ ชายหนุ่มในอาภรณ์สีนิลนั่งลงเฉียงเฉียงบนขอบตั่งของนาง การลืมตาของนางทำให้เขาวางตัวไม่ถูกอยู่บ้างก่อนจะเบนสายตาออกไปทันที ใบหน้าด้านข้างอันคมคายของชายหนุ่มดูประณีตงดงามเป็นพิเศษ ภายใต้แสงจากโคมแก้วหลิวหลีผิวของเขาขาวมากริมฝีปากบางแดงเป็นพิเศษ บุรุษผู้หนึ่งงดงามถึงขั้นนี้ช่างไม่ง่ายเลยจริงๆเขาพูดด้วยน้ำเสียงไม่เต็มใจ เรายอมรับว่ามิใช่จะไม่ได้ผลเสียทีเดียวเราไม่ได้รังเกียจเจ้าถึงเพียงนั้น หลีซูซูนอนหนุนท่อนแขนอ่อนนุ่มของตนเองหาวพลางมองเขา ดวงตานางทอประกายน้ำบางๆชั้นหนึ่ง เขาเหลือบมองนางด้วยหางตาเอ่ยด้วยน้ำเสียงใจกว้างว่า เจ้าบอกเรามาเจ้าต้องการสิ่งใดกันแน่ ฐานไถจิ้นเหมือนพ่อค้าตระหนี่ที่ระวังตัวแจผู้หนึ่งเขามองดูหลีซูซูอย่างหวาดระแวงและคาดหวัง ราวกับในมือนางมีสิ่งที่เขาปรารถนามากเป็นพิเศษแต่ของสิ่งนี้สามารถนำพาหายนะมาสู่เขาอย่างง่ายดาย ทางหนึ่งเขาหวาดกลัวกับผลลัพธ์อันเลวร้ายที่หลีซูซูอาจจะนำมาให้ อีกทางหนึ่งกลับอยากเข้าใกล้นางอย่างมิอาจควบคุม เขาเฝ้ารอคำตอบด้วยสีหน้าตึงเครียดหลีซูซูคิดในใจข้าต้องการชีวิตเจ้าน่ะสิ ทว่านางมิอาจพูดเช่นนี้ได้ บุรุษตรงหน้าเป็นนกหวัดเกาทันที่ตระหนี่และเห็นแก่ตัวอยู่แล้วยามที่นางไม่เป็นพิษเป็นภัยกับเขา เขายังคิดถึงภาพเจตนาอันชั่วร้ายของนางได้เป็นร้อยอย่าง ยิ่งมิต้องพูดถึงว่าหากเขารู้ว่านางมาเพื่อเอาชีวิตสุนัขของเขา อย่าเห็นว่าตอนนี้บุรุษผู้นี้มองนางด้วยความปรารถนาแล้วจะได้ใจ ด้วยสันดานชั่วร้ายในกระดูกมารของเขา หากเขารู้ความจริงอาจจะบีบคอนางจนตายในอึดใจต่อไปเลยก็เป็นได้ ดังนั้นหลีซูซูจึงกระพริบตาปริบๆเอ่ยว่าข้าอยากเป็นฮองเฮา สตรีในโลกมนุษย์ล้วนมีความใฝ่ฝันเช่นนี้มิใช่หรือรวมถึงเย่ปิงฉางด้วย ดังคาดพอได้ฟังเหตุผลของนางแล้วสีหน้าของฐานไถจิ้นเปลี่ยนเป็นเสียดสีย่อหยันทันตา เจ้าอยากเป็นฮองเฮา ท่าทางเหยียดหยันที่มากเกินความจำเป็นของเขาประหนึ่งมองแมวที่กระโดดเข้าไปจับปลาในกองเพลิง ไม่ว่าจะเป็นแม่นมที่เลี้ยงดูเขามาหรือว่าจิงหลันอันล้วนเคยเตือนเขาว่าตำแหน่งนั้นมีความสำคัญมากเพียงใด สำหรับองค์เหนือหัวผู้ปกครองบ้านเมืองเฮืองห้างเฮิงถึงขั้นเป็นตัวตัดสินว่ายุคสมัยนั้นแผ่นดินจะสงบมั่นคงหรือไม่ สั่งสมอำนาจทางการเมืองผูกใจราษฎรหรือแม้กระทั่งสานสัมพันธไมตรีระหว่างสองแคว้น ฮองเฮาล้วนมีบทบาทสำคัญเป็นพิเศษ ฐานไถจิ้นนิสัยเย็นชาอำมหิตไม่จำเป็นต้องพึ่งฮองเฮาในการกำราบขุนนางในราชสำนัก ทว่าหากเขาปรารถนาจะครอบครองใต้ล่าฮองเฮาย่อมมีอาจเป็นชาวแคว้นสยาได้แน่นอน แคว้นสยาสิ้นอำนาจแล้ว แต่หากมุ่งไปทางทิศอุดรย่อมเป็นแคว้นเสินชาที่มีแหล่งน้ำและพืชพันธุ์อุดมสมบูรณ์ผู้คนเจนจัดวิชาไสยเวท ยิ่งไปกว่านั้นหากรออีกไม่กี่ปีสำนักเซียนเปิดกว้าง เขายังสามารถหาฮองเฮาที่มีแก่นวิญญาณอาศัยนางเดินผ่านเข้าสำนักเซียนได้ ถึงอย่างไรเขาก็เคยเห็นโลกที่กว้างใหญ่กว่า สำหรับคนอื่นๆปัวเหร่อฝูเซิงเป็นความรู้สึกที่ยากจะลืมเลือน แต่สำหรับฐานไถจิ้นเขาได้เห็นพลังอันแข็งแกร่งของมังกรเซียนหมิงเยี่ย หนึ่งกระบี่ผ่าขุนเขาได้หนึ่งหัดเก็บจันทราได้ ตราสงบวารีพระธาตุของพระสากยมุนีพุทธเจ้า ของล้ำค่าในโลกมากมายนับไม่ถ้วนพลังอันยิ่งใหญ่เขาล้วนมีโอกาสที่จะไขว่คว้าหมิงเยี่ยโง่เขลาทว่าเขาหาได้โง่เขลาไม่หากมอบพลังยิ่งใหญ่เช่นนั้นให้กับเขา เขาไม่มีทางสนใจสังจิ๋วหรือเทียนฮวนอะไรนั่นหรอก ความรักบัดซบอะไรกันไหนเลยจะเทียบกับพลังอันแข็งแกร่งได้ ทว่ายามนี้หญิงสาวที่นอนอยู่บนตั่งด้วยท่าทางหงุดหงิดกลับเอ่ยปากขอตำแหน่งฮองเฮาจากเขา หากเขาตอบตกลงกับนางเขาก็บ้าเต็มทีแล้ว อดทนกับความยากลำบากสิบสี่ปีจึงได้ทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้มา เขาดูเหมือนคนโง่เง่าถึงเพียงนั้นเลยหรือถึงจะแบ่งยศถาบรรดาศักดิ์ให้กับสตรีที่เคยดูหมิ่นเขาผู้นี้ นับแต่นี้ไปมิอาจยึดครองดินแดนทางเหนืออย่างง่ายดาย มิอาจได้มาซึ่งวิชาไสยเวทที่ว่ากันว่าจะทำให้คนมีชีวิตเป็นอมตะทั้งยังมิอาจเข้าสู่สำนักเซียน แต่กลับได้ใช้ชีวิตเยี่ยงสามีภรรยาทั่วไปคู่หนึ่งกับหญิงสาวตรงหน้าแก่เฒ่าและตายไปอย่างเรียบง่ายธรรมดา ยิ่งไปกว่านั้นหญิงสาวที่เขาอ่านไม่ออกจับไม่ได้ไล่ไม่ทันผู้นี้ยังอาจแทงเขาได้ทุกเมื่อด้วย หลีซูซูไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่สีหน้าประเดี๋ยวดุดันประเดี๋ยวเหม่อลอย ราวกับสิ่งที่นางต้องการมิใช่ตำแหน่งฮองเฮาหากแต่เป็นชีวิตของเขากระนั้น ผ่านไปพักใหญ่เขาเม้มปากตอบว่าไม่ได้เจ้าเป็นฮองเฮาไม่ได้ แต่เราสามารถมอบศักดิ์ฐานะอื่นให้กับเจ้าหลีซูซูยกขาขึ้นถีบไปที่ไหล่เขาหนึ่งทีด้วยความโมโห ไสหัวไปเสียผีเท่านั้นแหละที่อยากเป็นอนุของเจ้า ฐานไถจิ้นมิได้ระวังตัวจึงถูกนางถีบเข้าที่ไหล่เต็มแรงเขาหันกลับมาอย่างขุ่นเคือง เย่ซีอู หลีซูซูเอ่ยตอบ ตะโกนหาอะไรข้าได้ยินแล้วถ้าเจ้าชอบหาอนุนัก พรุ่งนี้ก็ไปเปิดราชองค์การหาสตรีมาเติมให้เต็มสามวังหกสำนักก็ไม่มีปัญหา อ้อข้าเกือบลืมไปเจ้ามอบตำแหน่งฟูเหรินให้คนผู้หนึ่งไปแล้ว หญิงสาวมองเขาเหมือนมองสิ่งสกปรก เดาว่านี่คงเป็นความชื่นชอบของเจ้าสินะมอบตำแหน่งฟูเหรินให้กับทุกคน ไสหัวไปเสียไม่ตกลงก็อย่ามารบกวนการนอนของข้า หน้าเขาเขียวคล้ำกัดฟันพูดว่า เจ้าเป็นเพียงแค่บุตรสาวของขุนนางที่สิ้นอำนาจแล้วเท่านั้น ในเมื่อยังไม่ยอมไสหัวไปหลีซูซูจึงยกขาขึ้น คราวนี้ไม่ไว้หน้ายิ่งกว่าเดิมถีบไปบนหน้าเขาพลางพูดเน้นย้ำทีละคำว่า ถึงอย่างนั้นก็ยังสูงสักกว่า ฐานไถจิ้นคว้าเท้าเนียนดุจหยกของหญิงสาวไว้ เย่ซีอูเจ้าอย่าได้ทำตัวไม่รู้ดีชั่ว นางยกมือขึ้นทำมุทรา แผ่นยันสีเหลืองที่นางวาดไว้ในช่วงหลายวันนี้เพื่อใช้รับมือกับปีศาจเสือลอยออกมาจากแขนเสื้อ เปลวไฟลุกขึ้นกลางอากาศเผาคอเสื้อฐานไถจิ้นจนไม่เกรียมในพริบตา หญิงสาวพลิกตัวไปแล้วไม่คิดจะสนใจเขาอีก หลังย่างเข้าฤดูวสันต์บรรยากาศในวังคึกคักขึ้นทีละน้อย ฐานไถจิ้นกลับจากประชุมขุนนางเห็นข้ารับใช้หญิงนับไม่ถ้วนกำลังเก็บดอกซิ่ง พวกนางสวมชุดสีแดงหิ้วตะกร้าสีแดงมองปราดเดียวก็รู้ว่าต้องมีคนสั่งให้ทำเช่นนี้แน่ เว่ยสี่ก้าวเข้ามาอธิบายทันใด ฝ่าบาทเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วอีกไม่นานก็จะถึงวันขอพรของแคว้นโจเรา วันนั้นจะมีการอธิษฐานขอพรจากทวยเทพขอให้องค์เทพคุ้มครองบ้านเมืองเราให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล แผ่นดินผาสุกปวงประชาปลอดภัยหลายวันนี้จะหวาฟูเหรินเตรียมการอยู่ตลอด เก็บดอกซิ่งที่งามที่สุดและบริสุทธิ์ที่สุดส่งไปยังแท่นพยากรณ์ดารา ดอกซิ่งตกลงบนมือของฐานไถจิ้นเขาแค่นเสียงเบาๆเอ่ยว่า ขอพรจากทวยเทพ เว่ยสี่จับกระแสเสียดสีในคำพูดเขาไม่ออกด้านหลังดอกซิ่งสีขาวเงาร่างแบบบางงดงามสายหนึ่งเดินออกมา เมื่อเห็นฐานไถจิ้นแล้วดวงตานางฉายรอยยิ้มอ่อนโยน ฝ่าบาทกลับมาแล้วหรือเพคะ เป็นเยี่ยปิงฉางนั่นเอง ฐานไถจิ้นพยักหน้าเขาเก็บแววเสียดสีในดวงตาถามเสียงละมุนว่า ร่างกายของปิงฉางเป็นอย่างไรบ้าง เยี่ยปิงฉางย่อกายพลางตอบเสียงแผ่ว ร่างกายหม่อมฉันดีขึ้นมากแล้วฝ่าบาทโปรดอภัยที่หม่อมฉันบังอาจเตรียมงานพิธีขอพรโดยพลการ หม่อมฉันรู้ว่าฝ่าบาทไม่สนพระทัยเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ แต่ฝ่าบาทเพิ่งจะเป็นฮ่องเต้ของต้าโจวมิอาจขาดการสนับสนุนจากปวงประชาได้ ความรู้สึกเช่นนี้สำหรับฐานไถจิ้นแล้วช่างเป็นสิ่งที่ห่างหายไปนานเหลือเกิน เพราะนอกจากจิงหลันอันก็ไม่มีใครที่จะช่วยจัดเตรียมสิ่งเหล่านี้ให้เขาโดยยึดผลประโยชน์ของเขาเป็นหลัก ฐานไถจิ้นพูดตอบ เราจะตำหนิเจ้าได้อย่างไร เยี่ยปิงฉางเผยรอยยิ้มที่แฝงความขัดเขินอยู่สามส่วน เดิมนางมีรูปโฉมพริ้มเพราอยู่แล้วเมื่อยืนอยู่ท่ามกลางดอกซิ่งที่บานสะพรั่ง รอยยิ้มนี้จึงยิ่งงามกระจ่งและบอบบางหน้าทนุถนอมยิ่งนัก แม้แต่เว่ยสี่กงกงที่เป็นขันทีสีหน้ายังฉายแววชื่นชมจางๆเยี่ยปิงฉางช้อนตาขึ้นหวังจะได้เห็นความตื่นตะลึงลุ่มหลงจากดวงเนตรของฮ่องเต้หนุ่มในชุดสีนิล ไม่คิดว่าสีหน้าเขายังคงอ่อนโยนเจือยิ้มดุจเดิมไม่ได้ดูเหินห่างจนเกินไปแต่ก็มิได้มีความเร่าร้อนอยู่เช่นกัน นางมิได้แสดงออกทางสีหน้าแต่ในใจกลับบังเกิดความฉงนนิดๆเพราะเหตุใดกันเพราะเหตุใดจึงใช้ไม่ได้ผลกับฐานไถจิ้น ไม่มิใช่ว่าจะไม่ได้ผลเสียทีเดียวอย่างน้อยทรราชผู้นี้ก็ดีต่อนางมากกว่าคนอื่นๆเพียงแต่ครั้งนั้นตอนนางพักอยู่ที่เรือนตากอากาศ พังอีจือที่ฝีปากไร้กาจนิสัยโอหังยังหลงนางจนหัวปักหัวปั๊มใบหน้าแดงซ่าน แต่ท่าทีของฐานไถจิ้นออกจะเรียบเฉยเกินไป เยี่ยปิงฉางครุ่นคิดอย่างนิ่งสงบ ที่ฟังจากปากผู้อื่นทำให้นางรู้ว่าอีกฝ่ายเย็นชากว่าคนทั่วไปมาก บางทีอารมณ์ของเขาอาจถูกเก็บงำเป็นอย่างดีก็เป็นได้ ความรักของเซียวหลินมิใช่อ่อนโยนดุจสายน้ำหรือ คิดได้เช่นนี้นางก็ไม่ร้อนใจอีกพานางกำนันในชุดแดงกลุ่มหนึ่งจากไป พอนางจากไปรอยยิ้มในดวงตาฐานไถจิ้นก็หายไปไม่เหลือเขาขยี้ดอกซิ่งในมือจนเละและเดินเหยียบมันไป เว่ยสี่วิ่งเหยาะๆตามมาถามฐานไถจิ้นอย่างประจบประแจงว่าคืนนี้จะกินอาหารค่ำที่ใด คำถามนี้น่าขบคิดทีเดียวถึงอย่างไรน้ำใจของจวาฟูเหรินก็ล้ำค่ายิ่งนัก ไม่ว่าอย่างไรทรราชน้อยก็ต้องปลอบประโลมจิตใจของฟูเหรินสักหน่อย ฐานไถจิ้นยังมิได้ตอบอะไรคิ้วตาพลันเย็นเยียบกระทันหัน เว่ยสี่เงยหน้ามองไปเห็นหญิงสาวในชุดสีชมพูนั่งยองกับพื้น ในมือถือชามหยกกับช้อนกำลังป้อนน้ำให้บุรุษในชุดเหลืองผู้หนึ่ง หลีซูซูป้อนบุรุษผู้นั้นก็อ้าปาก เขามีใบหน้าองอาจเถนตรงหน่อยๆเปี่ยมด้วยความเป็นชายทั้งยังดูทื่มทื่อเล็กน้อย ฐานไถจิ้นมองดูอย่างเย็นชา หลีซูซูตระหนักถึงการมาถึงของเขาจึงเงยหน้ามองเขาแวบหนึ่ง บุรุษในชุดเหลืองมองหลีซูซูตาแป๋ว หลีซูซูตักน้ำอีกช้อนป้อนใส่ปากเขาเขาก็คลี่ยิ้มเต็มหน้าอย่างดีอกดีใจ หลีซูซูยังจะป้อนต่อทว่าข้อมือกลับถูกคนคว้าไว้กระทันหัน นางเหลือบตาขึ้นเห็นใบหน้าที่เย็นเยียบจนน่ากลัว ทรราชน้อยเอียงศีรษะเอ่ยถามนางเสียงค่อยว่าเจ้าทำอะไรอยู่ หากเขาโมโหยังดีเสียกว่าท่าทางเช่นนี้ชัดเจนว่าโรคกำเริบอีกแล้ว หลีซูซูยิ้มไม่ตอบ ฐานไถจิ้นยิ้มเช่นกันเนียนไปอี เนียนไปอีปรากฏตัวข้างหลังเขาทันใด ฐานไถจิ้นเอ่ยถามอีกฝ่ายด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล พิธีขอพรต้องใช้คมสวรรค์หลายดวง เราได้ยินมาว่าคมสวรรค์ที่ทำจากหนังมนุษย์ทนทานและงดงามเป็นที่สุด เราว่าหนังของเขาไม่เลวเลยทีเดียว คนที่เขาชี้คือบุรุษในชุดเหลืองที่หมอบอยู่บนพื้น เว่ยสี่ฟังออกว่าทรราชน้อยมิได้มีท่าทีล้อเล่นสองขาของเขาพลันสั่นพาบๆเนียนไปอีรับคำด้วยสีหน้าราบเรียบพะยะค่ะ หลีซูซูเข้ามาขวางหน้าบุรุษในชุดเหลือง ช้าก่อน เจ้าคิดจะทำอะไร ฐานไถจิ้นมองนางด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ ทั้งสองคนเผชิญหน้ากันอย่างเงียบงันครู่หนึ่ง หลีซูซูมองฐานไถจิ้น จากนั้นมองบุรุษในชุดเหลืองนอพื้นที่ทำหน้างุนงงและหวาดกลัวนางพูดว่า เจ้าจะฆ่าเขาจริงๆหรือ ฐานไถจิ้นไม่ตอบทว่าดวงตาดำเข้มกลับเต็มไปด้วยไอสังหารไม่รู้พุ่งเป้าไปที่ใครกันแน่ หลีซูซูพูดด้วยน้ำเสียงประหลาด เขาก็คือปีศาจเสือของเจ้า พอคำพูดนี้ถูกเอ่ยออกมาโทสะเยียบเย็นในดวงตาฐานไถจิ้นแข็งชะงักทันใด เขาก้มมองบุรุษในชุดเหลืองบนพื้นบุรุษในชุดเหลืองยิ้มประจบเขาอย่างขลาดกลัว หากว่ามีหางเดาว่าคงตกใจจนหางหดลีบแล้วเป็นแน่ นี่เขาก็แค่ขอน้ำยันขจัดปราณขุ่นจากนางมาดื่มเท่านั้นเองไฉนฐานไถจิ้นจึงได้น่ากลัวถึงเพียงนี้ ไม่ง่ายเลยกว่าจะกลายร่างในเตาอัคคีแดงได้เขาก็อยากตั้งใจฝึกบ้างเหมือนกันนะ ไฉนทรราชน้อยจะฆ่าเขาอีกแล้วทั้งยังจะถลกหนังเขาด้วย เนื้อหาในตอนที่สิบ part หนึ่งก็จบลงเพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ก่อนใครก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ